ก็สวัสดีอีกคลิปหนึ่งนะครับผม คลิปนี้ อย่างที่แอดได้บอกไว้ตอนนู้นเนาะเพราะว่ายัง ล่างก็ยังคาอยู่นะครับผมพอดีรีบลง ชุดบนเนาะ10หน่วยบนแล้วก็ มาครบ 2-3 ตัวบนก็เลยลง เป็นข้อมูลล่างไว้ แต่จับคู่ชุดไว้บางส่วนแล้วนะครับผมก็คือ ปักหลัก10ล่างหน่วยล่างแล้วก็เด่นล่างเนาะ อันนี้จะเป็นชุด2ตัวล่าง16ชุดตรงนะครับงวดที่ผ่านมาเขาก็ยังเดินอยู่นะครับเขายังเข้า ใน60ตรงเลยนะครับผมวันนี้ก็จะตามต่อชุดนี้นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับ แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลัง คาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel ตอนที่เอาไปตัดเนาะอันนี้มันชน2สูตร อีกชุดหนึ่งก็มี60เหมือนกันชุดนี้ก็มี60แต่ทีนี้พอไปตัดก็เลยเอาที่มันชน3สูตร60ก็เลยพลาดไปมันก็เข้าแต้มด้วยนะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะงวดที่16ก็คือเข้าแต้มเลยเข้าแต้ม6เข้าแต้มรองอย่างที่แอดบอกแล้วว่าที่ไม่ตัดทิ้งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ทำไว้อย่างนี้เราจะได้รู้ว่ามันจะเข้าแต้มรองหรือเข้าแต้มเด่นนะครับผมเนาะบางครั้งบางทีเราก็จะได้รู้แนวทางของเขา มันจะไม่ใช่มาที่ตัวเด่นเสมอไปนะครับผม มันชนเยอะโอกาสที่ไม่มาก็มีชนน้อยแต่ก็ยังถือว่าชนโอกาสมีโอกาสมาก็มีนะครับผมตามต่อในช่วงนี้เลยนะครับ ก็คืออันนี้เนาะ2ตัวล่าง16ชุดตรงในงวดที่ผ่านมา หลัก10นะครับนี่วิธีทำนะครับผมเนาะใช้หลักแสนบวกหน่วยคอ4บวก1คงที่ หลักหน่วยใช้หลักพันบวกหน่วยล่างบวก3คงที่เดี๋ยวแอดได้ไล่ให้ดูแอดเอามาวางไว้ประมาณ สัก10งวดเนาะ วางตั้งแต่ออก61นะครับผมนี่ก็เข้าตรงมาเข้าตรงมานะครับแล้วก็ออก09ออก49ก็มีออก43ก็ มานะครับ แล้วก็ออก79นี่ก็มาออก78นี่ก็มาออก90ก็มาทั้ง10ทั้งหน่วยตรงออก79อีกก็มา79ออก17นะก็มาแล้วทีนี้ งวดที่ได้เอามาลง อีกงวดหนึ่งก็นี่คือ ตรงนี้นะครับผม ก็ออก60นะครับงวดที่ผ่านมานั่นเองเนาะ ก็คือหลักแสนเป็น9หน่วยข้อ4ก็คือ4นะบวก1คงที่อันนี้มันก็จะได้4ไล่ไปสูตรนี้นะ4 5 6 7นะหลัก10นะได้4 5 6 7หลักหน่วยหลักแสน หลักพัน หลักพันก็คือ 0 หน่วยคอ4เนาะก็คือ 7 ไม่ใช่ทีไม่ใช่ หลักพันหน่วยล่างหน่วยล่างอันนี้หน่วยคอ4หน่วยล่างหลักพันนะหน่วยล่างบวก3คงที่ นี่ หน่วยล่างก็คือ7พอออก1 7 3คงที่ก็จะเป็น0เหมือนเดิม0บวก2ได้2 2ไล่ไปเป็น3 4หลักหน่วยก็จะได้เป็น0 2 3 4ออกที่60หลัก10มี6หลักหน่วยมี0นะครับเข้าไป วันนี้นะครับผมวันที่จะถึงนี้เนาะ หลักแสนก็คือ2เนาะ ออก2 0 5 2 0 5 6 9 0เนาะหลักแสนก็คือ2นะครับผม แล้วก็หน่วยข้อ4เนาะ ข้อ4ก็คือ0 7 0 0ก็คือหน่วยข้อ4บวก1คงที่ก็จะได้เท่ากับ2บวก1ได้3 3ไล่ไป4 5 6นะ3 4 5 6 4ตัว หลักหน่วย หลักพันหน่วยล่างเนาะหลักพันหน่วยล่างหลักพันก็คือ5เนาะออก205หลักพันคือ5หน่วยล่างก็คือ0เนาะออก60 660หน่วยล่างก็คือ0บวก3คงที่เนาะก็จะได้เท่ากับ5บวก3ได้8เอา8มาวาง8บวก2ได้0แล้วไล่ไปเลย1 2ก็จะได้หลักหน่วย4ตัวเหมือนกัน8 0 1 2นะครับคนประจำวันที่1เดือน6 67นะครับผมหลัก10 3 4 5 6หลักหน่วย8 0 2 1จับคู่กันนะครับผมก็จะได้ดังนี้นะ ก็จะได้2ตัวล่าง16ชุดตรงวันประจำวันที่1เดือน6เนาะ หลัก10 3 4 5 6หลักหน่วย8 0 1 2จับคู่กันก็ได้4 4 16คู่ชุด38 30 31 32 48 40 41 42อ่ะเสียงหาย 58 50 51 52 606เอา68 60 61 62เนาะตามนี้เลยเนาะ แล้วทีนี้ก็มาชนกับแต้มเนาะ แต้มรวม2ตัวล่าง0 1 2 4 7 9วันนี้ไม่ได้ทำดับนะ มันก็เลยได้6ตัวเหมือนแบบไม่มีแต้มรอง ไม่มีแต้มรองแต้มเด่น ก็ใช้6ตัวไปเลยเนาะ381แต้มมีนะครับมาร์กไว้นะมาร์กไว้ จุดไว้303แต้มไม่มี314แต้มมี325แต้มไม่มีแต้ม5 482แต้ม404แต้ม415แต้มไม่มี426แต้มไม่มี583แต้มไม่มี505แต้มไม่มี516แต้มไม่มี527แต้มมี 68 6 6 8 4 แต้มมี 60 6 แต้มไม่มี 61 7 แต้มมี 62 8 แต้มไม่มีนะครับ 4 4 16 คู่ชุดนี้เนาะพอชนแต้มแล้วจะชนแต้มอยู่ที่ 1 2 3 4 5 6 7 คู่ชุดนะ7 คู่ชุด 38 31 48 40 52 68 61 นะครับผมนะ อันไหนแอดอ่านกลับกันก็ขออภัยด้วยนะครับก็ดูตามตัวเลขเลยเนาะบางครั้งบางทีชอบพูดสลับนะครับผม แล้วทีนี้เนาะ พอมันชนกันได้แบบนี้แล้วลองเอานะ มันก็มีชุดที่ตัดไปแล้วนั่นแหละเนาะแต่ทีนี้เราเอาชุดเต็มมาก่อน เอาชุดเต็มมาตัดก่อนดูหน้าตาเขาก่อนถ้าได้มันได้ชุดเต็มเป็นที่น่าพอใจยังไงก็เอาตามนั้นเลย เพราะว่ามันก็ต้องอีกชุดหนึ่งมันก็ต้องได้ทำเป็นชุดเด่นก็ได้เอาไปเป็น เดี๋ยวแอดเอาไปลงในชุดสรุปเนาะมันก็จะมีอันไหนชนมากก็ให้เป็น ตัวเด่นอย่างที่เคยทำอันไหนชนน้อยก็รองไปหรือมาบางครั้งบางที ชนกันเท่าๆกันก็ ไม่มีชุดไหน ชนครบ3สูตร4สูตรอย่างนี้เนาะชนแค่3สูตรสลับกันอย่างเงี้ยก็ให้เป็น คู่เด่นไปแล้วก็ดูจากหลักหน่วยหลักสิบ ก็ค่อยมาทำเป็นตัวเด่นนะครับผมเนาะ2ตัวล่างตรงนี่นะครับผมชุดนี้เป็นชุดเต็มชุดที่จับคู่จาก ชน10ปักหลัก10ล่างแล้วก็ปักหลักหน่วยล่างนะครับผมที่แอดทำไว้นะก็คือมันหลายคู่ชุดแต่ถ้าเกิดเราเอาเต็มตามแบบ ชนเด่นไปเลยก็คือเด่นหลัก10ล่างที่6 8 9นะ รอง ที่2แล้วก็0แต่ไอ้2นี่ค่อนข้างจะ ไม่50-50ก็เลยให้จับเป็นอยู่ใน เด่นแต่ไม่ใช่เด่นมากเหมือน6 8 9นะครับก็เลย ตอนที่ทำก็เลยได้ตีช่องไว้มี2ด้วยที่เป็นหลัก10นะ ส่วนหลักหน่วยเด่นอยู่ที่2 8 9นี่นะ ที่แอดไว้จับคู่ไว้ทั้งหมดได้ตามนี้แต่ทีนี้ ถ้าจะเอาตามเด่นเลยก็หลัก10มี4ตัวหลักหน่วยมี3ตัวนี่ก็ได้ดังนี้เนาะ แล้วทีนี้แอดจะชนทั้งหมดเลยเนาะ ดูซิว่าจะมีตัวไหนที่ชนกับ ตรงนี้บ้างนะครับผม6 2 6 8 6 9ถ้าจะขยายมันจะเต็มจอไหมเห็นหมดไหมนะครับ เห็นหมดอยู่ นี่เนาะ ไม่ต้องขยายเอาตามนี้ก่อนนะครับผม2ตัวล่างตรงทั้งคู่เลยนะครับทั้งสองชุดเลยแต่อันนี้จะน้อยชุดกว่านี่จะเยอะกว่าแต่ถ้าเกิดจะเอาเปรียบเทียบ ในตรงเด่นเลยก็อันนี้น้อยกว่า ชนกันอยู่ที่ตัวไหนบ้างไฮไลท์ไว้นะครับผม6 2 6 8 6 9 6 8 60 61 67 60อันนี้มันไม่ชนแต้มนะมันไม่ชนแต้ม ติ๊กไว้นิดๆอะไรนะติ๊กไว้นิดๆนะ ให้รู้ว่าอันนี้มันชนกันแต่มันไม่ได้ชนแต้มนะเพราะว่าแต้ม6ไม่มีนะ อันที่มันชนแต้มก็คือจุดสีแดงไว้แล้วเนาะ61 67อันนี้มี61เวลาเอาไปคัดไว้นะในชุดสรุปเราก็จะเอาแต่เฉพาะที่มันชนแต้มเนาะ เพราะว่าไหนๆจะตัดเราก็ต้องตัดเสี่ยงเอาเหมือนกันนะครับผม แล้วก็82 84 82 88 89ไม่มีเลยเนาะไม่มี เพราะว่า เอาง่ายๆอย่างนี้เลย หลัก10ตรงนี้ไม่มี8เลยนะ ไม่มี8เลย9หลัก10นี้ก็ไม่มี9เลยหลัก10นี้ไม่มี9เลยเนาะ2หลัก10นี้ไม่มี2เลย0ไม่มี ก็จะเห็นได้ว่านะ ชนกันแค่2คู่ชุดนะครับนะ เพราะว่าถ้ามันตรงกันมันต้องตรงกันที่หลัก10ไปแล้วเนาะหลัก10อันนี้มี3 4 5 6อันนี้มี6 8 9 2 0ชนกันที่6ตัวเดียวที่เป็นหลัก10เนาะ ชนกันที่เป็นหลัก10มี6ตัวเดียว ส่วนคู่ชุดที่ชนกัน มีแค่68และ61นะนี่68และ61อันนี้กี่ชุดดีรวมทั้งหมดอันนี้6 5 30เนาะ30คู่ชุด อันนี้16คู่ชุดชนกันแล้วเหลือ2ชุดตรง68 61 68 61นะครับผม68 61เอาอย่างนี้นะอันนี้2ชุดตรงชุดใหญ่ อันนี้2ชุดตรงชุดพิเศษ ชนกันกับชุดใหญ่แล้ว ที่ตรงกันมีแค่2คู่ชุด นะครับผม ก็คือ68และ61นะ ก็จะได้2ตัวล่างตรงชน2ชุดงวดประจำวันที่1เดือน6 67ชนกันแล้วได้แค่68และ61 2คู่ชุด นะแต่ถ้าเกิดท่านไหนชอบที่ชนแต้มเนาะก็ตามนี้เลยเนาะ หรือไม่ชนแต้มยังไงถ้าชอบก็สามารถเล่นได้หมดนั่นแหละเนาะแต่ว่าพูดถึงว่าแอร์ก็จะตัดไว้ให้รู้ว่าอันไหนมันชนแต้มบ้างไม่ชนแต้มบ้างเนาะอันไหนชนเด่นบ้างไม่ชนเด่นบ้าง เราจะได้รู้ที่ไปที่มาของเขาว่าเวลาเขาเดินถ้าสมมุติว่าเขาเข้าเนาะเดินที่ชุดรองชุด ที่ชนกันหรือว่าชุดที่ไม่ได้ชนกันชุดอะไรยังไงนะครับผมแยกไว้ตามนี้เลยเนาะอันนี้ชุดแคปหน้าจอไว้หรือยังนะครับผมใน2ตัวล่างนะ16ชุดตรง นะครับ แล้วก็แยกออกมาแล้วเนาะชนกันตามนี้นะ เห็นหมดไหมเอาแบบนี้แหละ นะครับผม 68 61 เก็บไว้พิจารณาอีกชุดหนึ่งนะครับผมชอบก็ค่อยนำไปใช้เนาะไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ